ตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิตราคาคนไทยจริงไหมไปดูกันค่ะ เริ่มต้นที่ร้านนี้เลยค่ะ เตะตามากร้านเค้กทั้งหมด สามสิบ บาท พอเดินมาสักพักก็คอแห้งค่ะจัดเลยน้ำตาลสด ยี่สิบห้า บาท บอกเลยว่าสดมากฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ชื่นใจสุดๆไปเลย ในระหว่างที่เราเดินกันมานะคะ ก็เห็นอาหาร ยี่สิบ สามสิบ หลักสิบทั้งนั้นเลยบอกเลยว่าถูกมาก ไส้ทอดชิ้นละ ยี่สิบ บาท เราก็จัดมา หนึ่ง ชิ้นเลยค่ะโอ้โหน้ำจิ้มแซ่บๆเลย อย่ารอช้าไปกันต่อเลย ไก่ทอดชิ้นละ สิบ บาท โอ้โห ซอสช่ำๆแอบไปเห็นลูกชิ้นปลาเจ้าดังไม้ละ สิบ บาท โอ้โห จะบ้า แซลมอนแล่กันสดๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ปลาหมึกก็สดไม่แพ้กันนะ แล้วก็แอบเหลือบไปเห็นค่ะซาลาเปาน่าทานมาก เปาจี่แบรนด์ดังด้วยนะ จัดมาเลยของคาวยังไม่หมดค่ะ เราจัดอันนี้ต่อเลย ไส้กรอก หกสิบเก้า บาทเองแก ตบท้ายของวันนี้นะคะ ด้วยของหวานโมจิย่าง สามไม้ ห้าสิบ บาท บอกเลยว่าน่ากินมากค่ะ ใส่ถั่วใส่มายองเนส เยิ้มๆเลยหืมสรุปเลยนะคะ ตลาดนี้คือราคาคนไทยจริงๆค่ะ